กูคือว่าไปส่งมึงไว้โรงเรียน มึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
แม่แม่แม่ตีหนูโทษหนูขอโทษ
เมือบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ห้ามมาหาบักอันนี้อีก มึงก็ห้ามมาล้อลูกสาวกูอีก
ผมไม่ได้ล้อน้องนะ ผมรักน้องจริงๆนะ
มึงสิเมือหือบ่เมือ
พี่มิทีนหนูกลับก่อนนะ
กูบ่แจ้งตำรวจมาจับมึงก็ดีเท่าใดแล้ว อย่ามายุ่งกับลูกสาวกูอีก ไปเมือ กูไปส่งโรงเรียนทุกมื้อ มึงเป็นหยังคือมาจังซี่ ไผสั่งไผสอนให้มึงเป็นแบบนี้ กลับบ้าน เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ ฮู้บ่ แม่เลี้ยงมึงมานี่ลำบากส่ำใด ต้องไปหาเกี่ยวข้าวดำนารับจ้างเขา สั่วมึงสิใหญ่ขึ้นมาเท่าคุมื้อนี้ ชมพู่ แนมหน้าแม่ดู ฮักแม่บ่นี่ เรียนให้มันจบซะก่อน ผัวนั่นหาเอายามใดก็ได้ บ่มีไผหวังดีกับลูกส่ำแม่อีกแล้ว
พี่มิทีน
เฮ้ย น้องชมพู่ น้องชมพู่มาได้ไงเนี่ย
หนูหนีแม่ออกมา
หนูไม่มาหาพี่หลายวัน พี่ใจจะขาดอยู่แล้วนะ รู้ไหม
หนูก็ใจจะขาดเหมือนกัน หนูขาดพี่ไม่ได้ หนูจะหนีมาอยู่กับพี่
แล้วแม่หนูล่ะ
ก็ช่าง หนูไม่สนใจแล้ว ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ เราหนีไปด้วยกันนะพี่
พี่จะดูแลหนูเท่าชีวิตเลย พี่สัญญานะ
หนูรักพี่นะ หนูขาดพี่ไม่ได้
ชมพู่มันไปไสคือนานออกมาแท้ หมู่ก็กลับเบิดล่ะ ชมพู่ก็ยังทันได้ออกมาอยู่ อย่าบอกเด้ว่า
เมื่อคืนเราอ่านหนังสือกว่าจะได้นอน แล้วเธอปลุกเรามาทำไมแต่เช้าเนี่ย
เราอยากมาตามเจ้าของผ้าผืนนี้
อยากมาตามหาก็มาเองสิ จะพาเรามาด้วยทำไม เสียเวลา
อยู่เป็นเพื่อนเราหน่อย เราไม่อยากอยู่คนเดียวนะ อยู่เป็นเพื่อนเราก่อนนะ
ก็ได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราฉีดน้ำหอมก่อน น้ำหอมพินเซนต์กลิ่นหัน
บอกแล้วไงว่าอย่ามาฉีดน้ำหอม
โอ้ ทำถึงมาก เอา ถือให้หน่อย
หอมมาก เราไม่ชอบน้ำหอม
สาธุ เมื่อกี้พี่ขอพรว่าอะไร
พี่ขอให้เรารักกันตลอดไป
อุ๊ย ใจตรงกันเลย อ้าว นั่นมันผู้ชายคนนั้นนี่
ผมเอาผ้ากับน้ำหอมมาคืนคุณ จนไม่เห็นกับตา เจ็บ ไป นิว กลับ
อ่ะ ฝากให้เพื่อนคุณด้วย ฉันไม่เอาละ
แล้วเธอไม่ใช้แล้วเหรอ
ฉันจะเข้าไปสั่งใหม่ในไลฟ์พี่วินวันที่ 28 นี้
มิทีน เธอโอเคไหม
เจอแบบนี้เราไม่โอเคเลยว่ะ
เขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้ว เธอนั่นแหละคิดเองเออเอง แล้วก็มาอกหักซะเอง
คนอย่างเธอรักใครไม่เป็น คนไม่รู้หรอก
ว่าไงมิทีน
ทำไมผมโทรหาพี่ไม่รับ
พี่ไม่ว่าง
พร ป่ะ ไปกันเถอะ ใคร
แฟนพี่เอง
ที่คบกันมาไม่มีความหมายเลยเหรอ
ที่คบกับเธอก็เพราะว่าพี่สงสาร พี่ไม่ได้ชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่า พี่ชอบผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่ดูอบอุ่นและดูแลพี่ได้
พี่ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง
พี่ขอโทษนะ ต่อไปก็ไม่ต้องมาหาพี่อีกแล้ว ไปกันเถอะพี่จ็อกเกอร์
พรทำอย่างนี้ทำไม ทำไมไปบอกเขาว่าเราเป็นแฟนกัน
ปล่อยให้เขาไปมีอนาคตที่ดีเถอะ เราก็แค่ผู้หญิงต่ำต้อย ไม่เหมาะกับเขาหรอก
ไปกันเถอะแม่รอแล้ว
ทำไมพี่พรทำแบบนี้
พี่มิทีนคะ
กลับไปได้ไหมพี่อยากอยู่คนเดียว
น้องอยากอยู่เป็นเพื่อนพี่ค่ะ พี่จะได้หายเศร้า
พี่บอกว่าอยากอยู่คนเดียว
น้องไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าน้องอยากให้พี่รู้ไว้นะคะว่า น้องจะอยู่ข้างๆพี่เสมอ ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยงานในร้านทุกอย่างเลยอะ
แค่นี้เองไม่อยากให้นิวเดี่ยเลย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอจำอะไรขึ้นมาได้อะเธอจะยังอยู่ที่นี่ไหม
ผมจะจำอะไรได้ไม่สำคัญที่สำคัญสิ่งหนึ่งผมไม่ลืมนิวแน่นอน
ฮัลโหลชมพู่ ถ้าวันนั้นมิทีนมันไม่ได้ไปต่างจังหวัด แสดงว่ามันกลับมาได้ยินที่เราคุยกันนะสิ แล้วที่มันหายไปแสดงว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราพูดแน่เลย แล้วเราจะทำยังไง มันจะตายไม่ได้นะ มันยังไม่เซ็นยกสมบัติให้เราเลย
มะเหมียวลูก
คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีข่าวดีแล้วลูก มีคนติดต่อมาว่าเจอมิทีนแล้ว ไปเราไปตามมิทีนกลับบ้านกันเถอะลูก เป็นอะไรลูก
โอ๊ยหนูรู้สึกวินหัวจะอ้วกค่ะแม่
นิว ตอนเย็นกินหมูกระทะกันไหม
กินหมูกระทะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอก
ร้านนี่แหละที่เขาบอกว่าเจอมิทีน
แน่ใจเหรอคุณแม่
อืม
เป็นหมูแล้วเนี่ยแก้มเนี่ย
มิทีน
มิทีน
ลูก ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไง รู้ไหมแม่เป็นห่วงแค่ไหน
มานี่เลย
พวกคุณเป็นใครครับ
นี่คือแม่เธอ ส่วนฉันก็คือเมียเธอไง
เจ๊เอายาโกกสีบ่มให้แน่เอาสีเก่าเด้อที่เคยใส่แหละ
ได้เลยจ้ะคุณพี่พรเอาไลโอเนาะชมพู่ชมพู่
ค่ะเจ๊
ส้มผู้
แม่
ส้มพู่หายไปอยู่ใส่มาแม่ตามหาตั้งว่าด้านหนูไปอยู่ใส่มาลูก
ชมพู่ เอาเงินมาจะไปกินเหล้า
หนูไม่มีแล้วพี่
เฮ้ยเอาเงินมา
หนียังไม่ให้ลูกกูออกไป
หนูไม่มีเงินแล้ว
มันยุ่งอะไรด้วยวะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ทำอะไรแม่หนูนะทนคนแบบพี่ไม่ไหวแล้ว
หยุดนะ กว่าจะจับตัวได้ขโมยของไปหลายที่เลยนะไปเข้าห้องขัง
แม่หนูขอโทษหนูผิดไปแล้วหนูน่าสิเชื่อฟังแม่หนูบ่น่าเฮ็ดจังซี่เลย ตอนนี้หนูฮู้แล้วว่ามีไผหวังดีกับหนูซ้ำแม่
ว่าเป็นหยังก็ไปอยู่เฮือนเฮาก็เป็นลูกแม่คือเก่าเนาะก็ไปเรียนต่อให้มันจบเนาะลูกเนาะ
จ้าแม่หนูฮักแม่เด้อ
จริยาหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะจริยา
โอ้ยครูเกษลิน
จริยากลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยตายแล้วครูเกษลิน หลบก่อนหลบก่อน
เอ๊ะไปไหนแล้วนี่ยายจริยาโรงเรียนก็ไม่เคยเข้าต้องไปพบผู้ปกครองเธอซะแล้ว สวัสดีค่ะใช่คุณแม่ของจริยาไหมคะ
อ่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าจริยาไม่เข้าโรงเรียนสักวันเลยค่ะเทอมนี้เข้าแค่2 วันเองนะคะ
สิบ่เข้าได้จังไดข่อยไปส่งอยู่ทุกมื้อ
คุณแม่ไปส่งน้องแต่ว่าน้องไม่เข้าโรงเรียนเห็นไหมครูขี่รถตามหาจนยางรถรั่ว
มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่
น้องมีแฟนหรือเปล่าคะคุณแม่
อย่ามาว่าแบบนี้เด้อคุณครูลูกข่อยบ่เคยมีแฟนจักเที่ยว่าแบบนี้ลูกข่อยเสียหายเด้นี่
ฝากคุณแม่ดูน้องด้วยนะคะน้องจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วนะคะนี่ครูมาเตือนได้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวครูยางรถหัวบ่นั่นเอามาไว้ให้ข่อยอ้อยไฟซะ
อ่ะ
ชมพู่มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่ เอ้ามาเหมียวหนูบ่เข้าโรงเรียนบ่
เอาแม่ สวัสดีค่ะ เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูแวะมาซื้อครีมก่อน
ชมพู่มันไปใส่คุณครูคือว่ามันบ่เข้าเรียนจักเทื่อ
เออหนูบ่รู้ค่ะ
คันหวังดีกับมันก็บอกแม่มาเพราะว่ามันจะบ่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้ว
เอิม
พี่รักหนูนะชมพู่
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
ชีวิตพี่ขาดหนูไม่ได้นะ รู้ไหม
พี่ก็ว่าไป
ชมพู่
แม่
นี่บ่ร้านนี่บ่ เจ๊อีชมพู่มันเฮ็ดงานอยู่นี่แม่นบ่
ใช่ค่ะ
เป็นหยังเจ้าลูกข่อยมาทำงานคือบ่จ่ายค่าแรงมันหน้าตาก็ดีฐานะก็รวยเจ้ารอใส่เด็กน้อยบ่ข่อยฟ้องกรมแรงงานเด้อ
น้องชมพู่มาทำงานกับเราเราก็จ่ายค่าแรงทุกวันนะคะคุณแม่
มันคือว่ามันมาฝึกงานซื่อๆมันบ่ได้ค่าแรง
ได้ทุกวันนะคะคุณแม่แต่ว่าน้องน่ะฝากไว้บอกว่าจะเอาไว้จ่ายค่าเทอมค่ะ
อีผู้มึงตัวกูอีลูกเด้ละคุณ
คุณแม่คะต่างหูมาใหม่หนูแกะเติมเลยนะคะ
อีผู้มึงมานี่มึงตัวกูมันบ่
แม่มาได้จังได
กะมานำเบิ่งนี่ล่ะทำงานจังได๋บ่ได้เงินว่ามันเขาหลอกใส่มึงจนมาฮู้ความจริงนี่ล่ะว่ามึงตัวกู
หนูอยากได้เงินไปจ่ายค่าเทอมหนูอยากเรียนให้จบ
มึงสิเรียนไปเฮ็ดหยังอย่าเห็นแก่ตัวหลายแม่กับน้องบ่มีเงินสิกินข้าวแล้วนี่มึงเห็นบ่นี่เลี้ยงมาใหญ่ล่ะมึงก็ต้องหาเงินเลี้ยงกูเงินให้งานมึงเก็บไว้ไสไปเอามา ถ้ามึงเลือกสิเรียนก็อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก
ชมพู่
เราคงไม่ได้เรียนจบพร้อมเธอแล้วนะ
แล้วเธอจะไปเชื่อแม่เธอทำไมล่ะนี่มันอนาคตของเธอเลยนะ
แม่เป็นคนที่เลี้ยงเรามาเราไม่อยากเป็นคนอกตัญญู
ไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรหรอกนะชมพู่อย่างน้อยเธอก็เป็นคนเก่งคนกตัญญูดูแลแม่และน้อง เธอทำงานอยู่ที่นี่กับเรากับแม่นะไม่ต้องไปไหน
ขอบคุณเธอกับแม่เธอมากเลยนะที่หวังดีกับเราเสมอมา
หนูก็เหมือนลูกของแม่คนนึงทำงานอยู่ที่นี่ด้วยกันนะลูกนะ
นั่นเธอกินข้าวกับอะไรนิว
ซอสไง
ฮะ ซอส
กินข้าวเหนียวจิ้มซอสแม็กกี้นะ อร่อยจะตาย ประหยัดด้วยนะ
นี่ก็เห็นเธอกินซอสแม็กกี้กับไข่ต้มทั้งเดือน มันอร่อยตรงไหน
ก็เพราะไข่ต้มกับซอสแม็กกี้นี่แหละพี่พรนิวถึงมีเงินเก็บในบัญชีถึง6 หลักไง
เก็บไว้เยอะๆเหอะเงินน่ะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก ก็จะอดกินของอร่อยเหมือนฉัน
เย็นนี้ซักผ้าดีกว่า
ซื้ออะไรห่อเล็กขนาดนั้นมันซักสะอาดด้วยเหรอ
ก็ใช้ทีละนิดเดียวมันก็สะอาดอยู่นะ แถมยังประหยัดด้วย โอ้ย
อ้าวนิวไหนบอกว่าไปหาหมอมาเป็นอะไรล่ะ
นิวเป็นโรคกระเพาะน่ะพี่พร แล้วหมอก็บอกว่าขาดสารอาหารด้วย
ก็บอกแล้วว่าเงินให้ใช้มั่ง ซื้อของมีประโยชน์มาบำรุงตัวเองมั่ง ไม่รู้จะเก็บไปทำไม เห็นไหม
หมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่นานเดี๋ยวก็หาย ยังดีนะที่นิวมีเงินเก็บเอามาไว้รักษาตัวเอง
โอ๊ะทำไมหน้ามืดจังเลย
เป็นอะไรพี่พร
รู้สึกหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมร้อนๆหนาวๆมาหลายวันแล้ว
ไปหาหมอให้หมอตรวจดีกว่าไหมพี่พร
หาหมอแพงจะตายพี่ไม่มีเงินหรอก
นิวก็บอกแล้วว่าให้พี่พรเก็บเงินมั่ง ไม่ใช่มีอะไรก็ใช้หมด